สวัสดีครับ ผม Pissanu Daengprasert นะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ล้างมือที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบนะครับ และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิวได้ทั่วไปเลยนะครับ เบื้องต้นผมเล่าให้ฟังก่อนว่าเจลกับเจลกับสเปรย์ต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ชื่อ JSPpharma sanitizer Spray นะครับ ผลิตโดยโรงงาน เจ เอส พี เป็นมาตรฐานโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันเลยนะครับ ผมมี คิว ซี มีการตรวจสอบครบนะครับ เต็มเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์แล้วก็เน้นถึงความปลอดภัยแล้วเรามีแลบไมโครด้วยนะครับ สามารถเช็คเชื้อได้เลยว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้จริงๆนะครับผม ทีเนี้ยความแตกต่างระหว่างเจลกับสเปรย์หนึ่งเจลเอาไว้ใช้ล้างมือ ล้างมือดีนะครับ แล้วก็ล้างมือเสร็จมือก็จะเหนียวเหนียวผมไม่ค่อยชอบนะครับผม แต่ว่าเจลเนี่ยมันไม่สามารถล้างพื้นผิวได้ ผมเคยไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ กดกดแล้วก็ไปล้างถูตรงรถเข็นนะครับ ปรากฏว่ามันไป มันไปละลายเอาขี้ไคลพันปีจากรถเข็นขึ้นมานะครับทำให้เละเทะไปหมดเลย ซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ชอบตัวเจลนะครับ ซึ่งสเปรย์เนี่ยมันจะไม่มีสารเหนียวมือตกค้างนะครับ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายกว่า อย่างเช่น เช็ดลูกบิดประตูบ้านนะครับ หรือว่าลูกบิดประตูร้านค้านะครับ เช็ดโต๊ะที่บ้าน เช็ดปากกา รีโมท แม้แต่รถรถที่ขับเนี่ยครับ ตัวที่เปิดรถกับพวงมาลัยรถผมก็เช็ดนะครับ ก็คือสเปรย์แล้วก็เช็ดได้ทุกที่เลยนะครับ ตัวสเปรย์เนี่ยก็เลยกว้างกว่านะครับ และที่สำคัญตัวสเปรย์ของ เจ เอส พี เนี่ยนะครับ เราเน้นเรื่องการเห็นผลนะครับ ให้ระวังตัว ตัวเจลหรือสเปรย์เนี่ยที่ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์นะครับ ก็ต้องถามว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ มันมีแอลกอฮอล์จริงหรือเปล่า หรือแค่เป็นน้ำใส่กลิ่น หรือว่าเป็นแป้งเปียก ก็เคยเจอนะครับผม เพราะนั้นของเราอ่ะ มีกลิ่นแอลกอฮอล์นะครับ แรงเลย เพราะเราใช้เอทิลแอลกอฮอล์แท้ ไม่ใช่เมทิลนะครับ เมทิลแอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้ เปอร์ออกไซด์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวของที่เห็นผลและมีแอลกอฮอล์แท้เนี่ยต้องมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นะครับผม ค่อนข้างแรง แล้วผมก็ไม่ใส่ตัวน้ำหอมด้วย เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยเมื่อแอลกอฮอล์ระเหยหมดแล้วครับ มันจะมีตัวกลิ่นน้ำหอมเกาะมือและเกาะพื้นผิว ตัวนี้ผมใช้เน้นในพื้นผิวเลยนะครับเอ่อตัวนี้โรงโรงพยาบาลก็มีใช้นะครับ อนามัยก็มีใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะในการเช็ดพื้นผิว เช็ดโต๊ะ เช็ดปากกา เช็ดเครื่องมือ เช็ดจานชามช้อนส้อมเมื่อระเหยแล้วมันจะระเหยไปหมดเลยนะครับ สูตรของเรามี หนึ่ง เอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเอทิลแอลกอฮอล์เต็มเกรด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเครื่องตรวจวัดอยู่ทุกล็อตนะครับ มีกลิ่นแอลกอฮอล์นะครับผม แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นกลีเซอรีน เราใส่ ศูนย์ จุด เราใส่กลีเซอรีนอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกลีเซอรีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงพอต่อการทำให้มือไม่แห้งนะครับผม แต่ก็ไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะการเช็ดพื้นผิวเนี่ยเราไม่ต้องการให้มี สารตกค้างบนพื้นผิวนะครับผม แล้วก็อันที่สามเนี่ยสำคัญสุดเลยสำหรับตัวแอลกอฮอล์ของเรานะครับ ที่แอลกอฮอล์ที่อื่นไม่มีนะครับผม หรือสารฆ่าเชื้ออื่นๆไม่มีเนี่ยก็คือเรามีตัว ไอ พี เอ็ม พี นะครับซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อซึ่งสามารถเกาะอยู่ที่มือได้ผมจะเล่าว่าทำไมผมถึงเน้นที่สารตัวนี้เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยพอใช้เช็ดมือสเปรย์ผมเอาไว้หน้าบ้านเลยพอคนเข้าบ้านก็สเปรย์กดๆล้างมือฉีดรองเท้าด้วยเพราะว่ามีงานวิเคราะห์ว่าทางยุโรปอิตาลีเนี่ยคนฝรั่งติดโควิดได้เยอะได้เร็วเพราะว่าฝรั่งเข้าบ้านไม่ถอดรองเท้าฝรั่งเข้าบ้านใส่รองเท้าเข้าไปในบ้านเลยเพราะฉะนั้นจะพาเชื้อโควิดเข้ามาในบ้านด้วยเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปรย์เนี่ยจะฉีดเลยพอเดินเข้าบ้านฉีดรองเท้าด้วยผมฉีดกางเกงด้วยไปนั่งที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับข้างนอกก็จะฉีดทุกอย่างเลยนะครับผมรวมทั้งหน้าตาเป็นเชื้อโรคก็ฉีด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 นะครับไล่ออกไปนะครับ เอ่อ ตัวที่สามคือตัวสารฆ่าเชื้อเนี่ยเพราะว่าตัวแอลกอฮอล์พอล้างมือเสร็จแอลกอฮอล์ระเหยแห้งไร้กลิ่นเพราะเราไม่ใส่น้ำหอมแต่ว่าพอไปจับ อะไรที่มีเชื้อโรคมันก็จะมีเชื้อโรคมาติดมือแต่สารฆ่าเชื้อตัวที่เราใช้เนี่ยมันจะเคลือบที่มือไว้นะครับผมพอเคลือบที่มือไว้เนี่ยมือเราเนี่ยมีความสามารถในการฆ่าเชื้อนะครับเพราะนั้นเมื่อเราจับ จับมันก็จะสามารถฆ่าเชื้อที่พื้นผิวได้นะครับผมแต่พอสักพักมันก็จะเกาะไปตามพื้นผิวนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะมีสารฆ่าเชื้อเกาะที่มือได้มีแอลกอฮอล์เต็มเกรดแล้วก็มีกลีเซอรีนนะครับและที่สำคัญก็คือเรามี กลิ่นแอลกอฮอล์ชัดเจนเลยนะครับคนอย่ามองว่าเฮ้ยทำไมกลิ่นแรงพวกเนี้ยพอระเหยหมดมันก็จะหมดไปไม่มีกลิ่นตกค้างด้วยนะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับใช้เช็ดได้ทุกที่ทุกพื้นผิวเลยนะครับ